สารคดีที่นี่ราชบุรี วันนี้เสนอตอนตลาดน้ำดำเนินสะดวก ตลาดน้ำดำเนินสะดวกอยู่ติดกับถนนสุขาภิบาลหนึ่ง มีอาณาบริเวณตลอดคลองต้นเข็ม ปากคลองด้านที่บรรจบกับคลองเฮียกุย จะมีร้านขายของที่ระลึกตั้งอยู่เป็นจำนวนมาก ผู้ที่ไปเที่ยวชมตลาดน้ำสามารถเดินชมไปตามแนวคอนกรีตข้างลำคลองได้ตลอดจนถึงปากคลองอีกด้านหนึ่งที่บรรจบกับคลองดำเนินสะดวก ตลาดน้ำเป็นวัฒนธรรมของชาวบ้านที่ค้าขายกันทางน้ำ โดยใช้เรือพายเล็กๆ เป็นพาหนะติดต่อแลกเปลี่ยนสินค้า ตั้งแต่เช้ามืดจนใกล้เที่ยงวัน ช่วงที่ตลาดน้ำคึกคักอยู่ระหว่างเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ตลาดน้ำแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพราะได้ซ่อนเร้นไว้ด้วยความสวยงาม และเสน่ห์แก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างยิ่ง ปัจจุบันตลาดน้ำแห่งนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ทางด้านการท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งเมื่อมาเที่ยวชมตลาดน้ำแห่งนี้แล้ว สามารถนั่งเรือชมทิวทัศน์ และวิถีชีวิตของชาวบ้านริมคลองต่างๆได้อย่างทั่วถึง